เป็น Bond Health Check ฮะมาที่จอผมเนาะก็เป็น BEM คือหุ้นกู้ตลาดรองระยะยาวที่เราแนะนำตอนนี้นะครับ BEM ไม่น่ามีใครไม่รู้จักนะฮะก็เป็นบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพก็ให้บริการทางด่วนเนาะทางพิเศษแล้วก็รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงล่าสุดปีที่แล้วรายได้ก็ประมาณหมื่นกว่าล้านกำไร 3,000 กว่าล้านถือว่าดีเลยนะฮะความรู้ใหม่ของผมวันนี้ฮะช.การช่างครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ฮะ 35% นะครับแล้วก็มีบริษัทรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนประเทศไทย 8% นะครับกรุงไทยอีก 5 นะฮะก็อันดับเครดิตอยู่ที่ A ลบนะครับ Bond Health Check 5F2M อย่างที่พี่กิ๊กแจ้งนะผมมาเปรียบเทียบกับทาง BTS Current Ratio ถือว่าอาจจะสู้ BTS ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะต่ำกว่า BTS นิดนึงนะครับ DE ratio ถือว่าต่ำกว่าก็คือมีหนี้สินที่น้อยกว่านะครับกว่า BTS เนาะในขณะที่กำไรครับถือว่าดูดีเลยฮะ Profit Margin อยู่ที่ 20% นะครับทั้งปีที่แล้วแล้วก็ปี quarter 1นะครับ Interest Coverage ความสามารถในการชำระดอกเบี้ยก็เกือบ 3 เท่านะครับก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็กระแสเงินสดจากการดำเนินงานก็เป็นบวกค่อนข้างเยอะนะครับปีที่แล้ว 6,000 กว่าล้านปีนี้ quarter 1 quarter เดียว 2,000 ล้านนะครับแสดงว่า BEM เนี่ย ถือว่างบการเงินเขาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ Fundamental ดีแล้วก็ไปดูที่ 2M ครับ Bloomberg Default Probability ฮะแบนราบอยู่ที่0ติดติด0ครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะอยู่ในโซนเขียวนะครับแล้วก็ Altman Z Score ครับยิ่งสูงยิ่งดีตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณน่ากลัวอะไรนะครับก็อยู่ในโซนเขียวเช่นเดียวกันนะครับอันนี้สำหรับของ BEM ถ้าใครสนใจนะครับหุ้นกู้ระยะยาวตลาดรองน่าสนใจทีเดียวมาดู CPF CPF ผมไปไวๆเพราะว่าเราพูดกันมาหลายรอบแล้วนะฮะโดย overall เนี่ยก็ตัว fundamental เขาของ CPF เนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่นะครับทั้งอัตราส่วนสภาพคล่องนะก็ยังใกล้เคียงตลาดนะครับแล้วก็ DE ratio 2 เท่าถือไม่ได้สูงมาก Profit Margin กำลังดีนะครับ 1% นะครับ Interest coverage ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ Cash flow from operation เยอะอยู่แล้วนะครับเป็นหลักหมื่นล้านนะครับในขณะที่ 2M นะฮะ default prop เนี่ยต่ำเตี้ยนะครับแล้วก็ Altman Z Score ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่น่ากังวลเพราะยังอยู่ในโซนเขียวเช่นเดียวกันอันนี้สำหรับ CPF
ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรายการชมรมหุ้นกู้นะครับ ขอบคุณทุกๆยอดไลค์ ขอบคุณทุกๆยอดแชร์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับพวกเราที่ FINNOMENA ครับ
เราทำรายการชมรมหุ้นกู้เพื่อให้ความรู้การวิเคราะห์วิธีการคัดเลือกหุ้นกู้เพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุน
ฝากติดตามพวกเราสองคนได้ในรายการชมรมหุ้นกู้ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรง ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ